สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นประเทศ Private City ให้ทุกคนดูนะครับผมซึ่งผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับสองวันแรกนะครับ ผมก็เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนะครับ ก็ เล่นกันเลยนะครับ ซึ่งผม แต่งประเทศลงเพลพวกนี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเราต้องทำอะไรเป็นอันดับแรก ตรงนี้นะครับเราก็เปิด ซึ่งก็แบบคือผมก็เพิ่งเข้าประเทศมาครั้งแรกทุกคนเนาะแต่ผมขอเช็คอะไรเยอะหน่อยนะครับ คือแบบไม่ต้องเอาอะไรมากนะครับ เพิ่งเข้าประเทศมาครั้งแรกนะครับผม ก็นะ อันดับแรกนะครับ เราต้อง ไปฟาร์มตังนะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมควรไปฟาร์มตังตรงที่เกาะนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า นะครับ ภาพอาจจะสู่กลางหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาตรงนี้นะครับผม กาลาดนะครับ หรือว่าจะตกปลาดี เพราะว่าจะตกปลานะครับ มันจะแบบ มันจะได้รายได้ที่ค่อนข้างจะดีกว่านะครับ อืม ผมว่าเราต้องมาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ซึ่งมันก็ไกลประมาณสองกิโลเมตรเลยนะครับ แต่ผมต้องเบาเสียงของเอ่อของเกมลงนะ เพราะว่ามันดังเกินนะครับ สักสิบนะ ไม่ให้มันดังเกินไปนะครับ พอให้มันได้ยินบ้างนะ นะครับผม โอเค น่าจะพร้อมแล้วนะครับ ไป let's go ซึ่งนะครับเราก็ต้องเดินทางมาครับประมาณสองกิโลเมตรนะครับผม ตอนนี้นะครับผมมาเล่นตั้งแต่เช้านะครับ คนเล่นน่าจะค่อนข้างจะน้อยนะ ตอนนี้คนเล่นประมาณเอ่อ คนเล่น สี่ร้อยสี่สิบหก คนนะครับ ก็ว่าอยู่ทำไมประเทศลื่นมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้อันนี้ด้วยนะครับผม เป็นรถทูบนะครับ แล้วก็ มันจะมีอันนี้ไหมทุกคนว่า มี autopilot ด้วย ผมว่านะ autopilot ต้องน่าจะบั๊กพอสมควรเลยนะ ก็นะครับ แล้วก็ ให้มันขับรถไปนะครับ ก็อันนี้ก็จะมีแบบ อันนี้เยอะขึ้นมาเลยนะ มีอันนี้ด้วยนะครับ ผมขอเปิดบูท เอฟ พี เอส ด้วยนะ เพื่อความลื่นนะครับนิดนึงนะ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ ไปกันต่อนะครับ แต่ว่ามันจะบูท เอฟ พี เอส ก็ปิดดีกว่า นะครับ โอเคนะ แล้วเราก็ปิด autopilot ได้เลยนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ขับรถไปต่อได้เลยนะ ผมคิดว่านะครับ ประเทศนี้ถือว่าเป็นประเทศที่ดีนะ แต่มันไม่ค่อยมีอะไรที่มันแบบทำให้มันแล้วมันรู้สึกสนุกขึ้นนะ เพราะว่าคือผมก็เป็นผู้เล่นใหม่ด้วยผมก็ไม่รู้แหละ ประเทศนี้มีอะไรให้ทำบ้าง นี่นะครับ แล้วก็ต้องข้ามฟากข้ามน้ำข้ามทะเลไปนะ ถึงเราจะไปเกาะปลานั้นได้นะครับ ซึ่งจุดนั้นนะครับ มันต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าเรือไปนะครับ ถึงมันจะไปถึง ซึ่งผมก็ต้องขอบอกอะไรไว้ก่อนเลยนะครับ ว่ามันใช้เรือถูกไหมครับ พอมันใช้เรือเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นข้อเสียของผมอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือ มันจะให้ผมเช่าหรือว่ามันจะให้ผมซื้อนะครับ นี่แหละคือปัญหา ถ้ามันมีให้เช่านะครับ น่าจะดีมากๆเลยนะ รถก็จะพังแล้วนะครับ เราขอตอนนี้นะผมขอ เอ่อ เก็บรถก่อนนะครับ มันน่าจะมีค่าใช้จ่ายด้วย ใช่ครับ นี่ก็จะเป็นร้านซื้อเรือนะ ซึ่งผมคิดว่าเรือราคาใช่ครับ เรือราคาแพงมาก ซึ่งเรือมันราคาแพงแสดงว่าเราก็ต้องไป ไปฟาร์มอย่างอื่นให้ได้ก่อนนะ ถ้าที่ผมคิดว่าที่มันดีๆนะครับ ก็คงจะเป็นพวก อืม น่าจะเป็นหมูนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขับรถไปไกลหลายกิโลเมตรนะครับ แล้วไหนจุดเบิกรถล่ะ นี่ครับทุกคน เราก็ต้องขับไปไกลหลายกิโลเมตรนะครับ ซึ่งถ้าน้ำมันหมดแล้วก็น่าจะเรียกช่างได้นะ ตอนนี้ช่างในประเทศมีกี่คนเอ่ย ช่างมีสี่คนนะครับ ตอนนี้คนเล่นประเทศค่อนข้างจะน้อยมากๆเลยนะ นี่ก็ขับไปกันต่อนะครับ รถพังเมื่อไหร่ก็เรียกช่างเมื่อนั้นนะครับผม ซึ่งมันอยู่ค่อนข้างจะไกลนะ ไม่หรอกครับเพราะคนมันไกลมากๆเลยนะครับผมว่านะ เปิดระบบ autopilot ก่อนไหม โอเค นะครับก็ เปิดเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ปิดนะ แล้วก็ขับเองต่อนะครับ ผมว่าสะดวกดีนะ เวลาที่แบบเราไป ทำอะไรอย่างอื่นนะครับ แบบไปหาน้ำกินนะ เราก็เปิด autopilot ได้นะครับ ผมว่าเป็นระบบที่ดีนะ นะครับผม เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้มัน autopilot นะครับผม ก็มาดูกันเลยครับผม ลองปิดเสียงไมค์ด้วยนะครับ ก็กดจุดขายเลยไอ้ นะครับ ก็บักเล็กน้อย นะครับผม อ่า ตอนนี้เราต้องหาที่จุดฝากรถนะครับ โอเค แล้วก็ฝากเลยนะครับ แล้วก็โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็มาฟาร์มต่อได้เลยนะครับผม กด อี นะครับ เพื่อลงปุ่มการทำงานอัตโนมัตินะครับผม เราก็มาต่อจังเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการ เอ่อ ฟาร์ม หมูนะครับ ครบแล้วนะครับผม มันครบ มันเต็มกระเป๋าแล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อ เอาหมูไปขายหรือว่าต้องไป process อะไรก่อนนะทุกคน อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับผม นี่นี่ครับ มีให้ process อยู่นะครับ ก็คือแปรรูปหมูนะ แล้วก็ไปยืนเต้นนะครับผม ก็มาแปรรูปหมูกันเลยนะครับ <coughs> ตอนนี้เราก็แปรรูปหมูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องเอาหมูไปขายใช่ไหม เดี๋ยวผมต้องดูก่อนนะว่าถ้าได้หมูเป็นแบบนี้แล้ว หมูหมูหั่นนะครับ เราจะต้องเอาหมูหั่นไปขายตรงไหนเอ่ย หมูหั่นเนี่ยครับ หมูหัน หมูหั่น ก็นะครับ หมู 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 หมูหั่นนะครับผม หมูหัน อะไร <laughs> มันจะได้ประมาณ สามสิบเอ็ด บาทนะครับ ตกตัวละ สามสิบเอ็ด บาทนะ อันนี้จริงนะครับผมควรไปฟาร์มพวก เอ่อ อ้าว รถพังเหรอ อ้าวทุกคนครับรถพังเฉยนะครับ ก็นะครับ เราควรไปฟาร์มพวกอันนี้นะ พวก เอ่อ เขากวางนะ พวกลูกมะนาวก็ได้นะครับ หรือว่าเพชรนะ เพชรมันได้ตังค์ดีนะครับ แต่โอกาสตกมีแบบน้อย แบบน้อย แบบน้อยแบบ โอ้โห น้อยแบบน้อยมากๆนะ น้อยแบบสุดๆนะ แบบน้อยมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอตั้งค่าไมค์ก่อนนะครับ เหมือนกับว่าไมค์มันจะ เอ่อ มีอาการเล็กน้อย โอเค ตอนนี้ไมค์ก็โอเคแล้วนะ <coughs> ตอนนี้นะครับ เราก็ต้องเรียกช่างนะครับ กดชิปแล้วก็อยู่นะครับ แล้วก็ต้องการเรียกช่างนะครับ แล้วก็รอช่างมานะครับผม เดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงเกมแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นครึ่งของเกมเลยแล้วกันนะ น่าจะไม่ได้ดังมาก แต่ก็พอดังอยู่ดีนะ ก็ผมก็หวังว่าให้มันดังพอให้มันให้เสียงผมดังกว่านะครับ ก็เสียงผมดังกว่าอยู่แล้วนะ ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะมีการบูตไมค์เล็กน้อยนะครับผม ตอนนี้นะครับก็แค่รอช่างมานะครับ ตอนนี้ตำรวจในประเทศมี เอ้ย ช่างมี อันนี้ช่างในประเทศมีสี่คนนะฮะ อืม ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าช่างจะมาไหมนะ เอาผมขอดันรถไปก่อนนะครับ ดันรถนะครับ ดันรถ ช่างจะมาไหมครับทุกคนตอนนี้ปัญหา เพราะว่าคนที่รถพังก็น่าจะไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะ เฮ้ย ช่างหรือเปล่าครับทุกคน อ้าวไม่ใช่ช่างนะ อันนี้เราก็ดันรถไปก่อนนะครับ แล้วก็กดชิปอยู่อีกรอบนะครับ เผื่อช่างจะได้มานะครับ กรุณารอห้านาทีถึง โอ้โห ตอนนี้ครับ แล้วก็เราก็ต้องรอช่างมาอย่างเดียวนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าช่างจะมาเมื่อไหร่นะครับ แต่ก่อนจะมานี่น่าจะใช้เวลานานนะ มันจะพังอยู่แล้วนะครับ ก็ให้มันพังเลยนะ นะครับ พัง พังเร็วๆ พัง <laughs> นะ ตอนนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถพังมันเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้นะครับ เราก็เรียกช่างไม่ได้แล้วด้วยนะครับ มีวิธีไหนบ้างครับเนี่ยที่เราจะสามารถที่จะซื้ออุปกรณ์ซ่อมรถได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ซื้ออุปกรณ์ซ่อมรถไปด้วยนะครับ อันนี้ก็บรรลัยเลยนะครับผม ในธนาคารก็มีอยู่ห้าพันนะครับ มีไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ช่างจะมาไหมครับ ตอนนี้ผมเครียดอยู่เลยนะครับ นั่นช่างใช่ไหมครับทุกคน แต่รถผมมาเสียที่ฟาร์มมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแย่นะครับ ช่างหรือเปล่าครับนั่น ไม่ใช่แน่เลยครับ ช่างใช่ไหมทุกคนรถเครื่องนั้น ทุกคนครับตอนนี้ผมต้องมารอช่างนะครับผม ก็นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ซ่อมรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ต้อง ไปขายนะครับผมก็ เปิด autopilot ต่อเลยนะครับผม เอ่อ มันอยู่ตรงไหนนะ นี่ไง เอ่อ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะเปิด autopilot ไปเลยนะครับ เราไม่ต้อง เอ่อ ขับเองให้มันเสียเวลานะครับ กับเรื่องการทำงานไปเลยนะครับ มันก็จะ autopilot ให้เราแบบนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการขายหมูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งตะกี้นะครับผมได้ขายหมูเป็นจำนวนราคานะครับ ก็ผมได้ขายหมูตะกี้นะครับ ในราคา อ่า หกร้อยบาทนะครับ ก็คือ ขายทั้งหมดแล้วนะครับ โดยรวมๆแล้วนะครับผม ผมได้กำไรไหม คือมันไม่มีกำไรไม่มีขาดทุนหรอกครับ มัน มันก็พอได้อยู่นะครับ กับเวลาที่ผมเสียไปนะครับ มันก็พอคุ้มอยู่ แต่ว่าผมคิดว่านะครับ ผมควรไปฟาร์มพวก แมงกะพรุนอะไรพวกนี้จะดีกว่านะครับ ผม ผมคิดว่ามันให้เงินน่าจะดีกว่าพอสมควรนะครับผม
อ๋อ
ตอนนี้นะครับผมเราก็ต้องมา
ผมก็ไม่แน่ใจ
เมล็ดอะคริลิกเขาขายกันเท่าไหร่คะ
มาหาซื้ออะไรพวกนี้อะครับ
ลองลองดู
อ๋อค่ะโอเคค่ะ
ผมมีพวกถังอันนี้อยู่นะครับ ผมขายไอเทมได้ใช่ไหม
กระดาษน้ำตาลแพง
อันนี้ผมสามารถขายไอเทมได้ด้วยนะครับ ผมขอขายอันนี้เป็นนะครับ ด้าน
ทางมีตั้งเยอะขับรถชนกูเฉย
มันจะได้กี่บาทมันได้สองบาทเองเหรอทุกคน
ควายชิบหาย
เพราะผมขายสักอ๋อ
นี่กระดาษน้ำตาลหมื่นขึ้นเลย
อันนี้มันให้เลือกครับว่าเราจะขายกี่บาทนะครับผม ผมขอขายสักสามสิบบาทแล้วกันนะ เฮ้ย ผมว่าผมขายหกสิบบาทดีกว่านะครับทุกคน
กระดาษน้ำตาลหมื่นขึ้นเลยเหรอพี่ชาย
มันจะกินภาษีเหรอ
ไม่ถึงค่ะ
อืม
ทำไมในนี้มีแต่หมื่น
ใช
อืม
มันตั้ง่ มันตั้งเล่นกันหรือเปล่า หรือว่าเผื่อผู้ขาย
ก็เผื่อฟุกค่ะเผื่อมันหายใช่ใช่
น่าจะอันนี้นะครับผม กดยืนยันการขาย กรุณาเลือกประเภทราคาเงินเขียวนะครับ อันนี้เราก็ขายอันนี้ไปแล้วนะ อืม แมงกะพรุนเหรอ รู้สึกว่าผมน่าจะยังไม่ได้ process ทีนะครับ โอ้ my god ทำไมว่าขายแพงจังเลย
บ๊ายบายฮะ
ผมว่าผมน่าจะขายถูกสุดแล้วนะครับในย่านนี้ ต้องผมควรถ่ายถังสีขาวสัก เอ่อ ห้าร้อยนะครับ
สีเหลือง
เงินเขียวผมไม่รู้ราคาขายนะ ผมขายแบบราคาไม่ได้แบบราคามั่วๆก่อนนะครับ ถ้าได้ตังก็คือหวานเจี๊ยบนะครับ ถังสีฟ้านะครับสักสองร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ขายไม่ออกสักอย่างเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับ เราค่อยขายก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ยังมีหลายที่ให้เราไปฟาร์มนะครับ แต่นะนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเนื่องจากว่าคลิปมันยาวมากๆแล้วนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไม่แน่นะครับอาจจะมี part สองนะครับผมก็ผมขอไปเล่นเออหลังไมค์ก่อนนะครับตอนนี้มันค้างไม่ไหวแล้วนะครับผมเจอกันครับทุกคน